ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็ขออนุญาตมา สัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการนะคะท่านผู้บริหารมืออาชีพนะคะซึ่งท่านก็เป็นผู้ บริหารมืออาชีพในระดับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามหาสารคามเขตสองนะคะคือท่านผู้อำนวยการบรรลุนครศรีค่ะท่านผอคะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนที่จะมีการสัมภาษณ์นะคะดิฉันใคร่ขอแนะนำประวัติคร่าวๆของท่านผู้อำนวยการนะคะว่าท่านผู้อำนวยการนะคะมีประวัติมาเป็นยังไงนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะเกิดที่บ้านโพสองห้องนะคะเป็นคนอำเภอวาปีปทุมของเรานี่เองนะคะซึ่งท่านก็เรียนจบในด้านของ ครุศาสตร์บัณฑิตนะคะสาขาเทคโนโลยีจากราชภัฏอุดรธานีนะคะแล้วก็จบนิติศาสตร์บัณฑิตจาก มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะแล้วก็ จบจากศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตจากรามคำแหงนะคะซึ่งตอนนี้นะคะท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งท่านผู้อำนวยการ อันดับคศสามนะคะค่ะต่อไปนะคะก็ขอเข้าสู่พิธีการอย่างเป็นทางการเลยนะคะโดยการขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านผอนะคะขอเชิญคุณศศิปรียาภัทรค่ะ
อ่าค่ะตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน อ่าบ้านโพสองห้องแล้วก็คือท่านอ่าบรรลุนครศรีนะคะท่านผอคะท่านมีแนวคิดอย่างไรถึงได้มาเป็นผู้บริหารคะท่าน
ครับผม เอ่อจริงๆแล้ว การเป็นผู้บริหารเท่าที่เรามองภาพของผู้บริหารยุคก่อนๆเราก็มีความ ประทับใจในหลายๆท่าน
ค่ะ
แนวคิดที่ได้ตัดสินใจมาเป็นผู้บริหารประการแรกก็คือ ผมคิดว่าการเป็นผู้บริหารนั้น สามารถที่จะทำงานได้ มากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะนำแนวคิดต่างๆที่เรามีลงสู่การปฏิบัตินี่คือประการที่หนึ่งครับผม
ค่ะท่าน
ส่วนประการที่สองผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องของการท้าทายความรู้ความสามารถ การบริหารก็มีประสบความสำเร็จมีล้มเหลวเราก็อยากจะวัดศักยภาพของเราว่ามันมันคืออะไรยังไงและจะต่อเติมได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และสุดท้ายจริงๆผมก็คิดว่าการเป็นผู้บริหารนี่ได้พบกับผู้คนมากมาย ก็น่าจะทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นครับผม
ค่ะแล้วท่านคะในการบริหารงานของท่านมีปัญหาอะไรบ้างและปัญหาที่ท่านหนักใจมากที่สุดในการบริหารงาน อ่ามีเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับผม เอ่อก็คิดว่าปัญหาเป็นเป็นของธรรมดา ถ้าถ้าที่ใดก็ตามไม่มีปัญหาก็คือผิดธรรมดา
ค่ะ
เพราะนั้นก็ คิดว่าเรื่องปัญหาในการทำงานมีเป็นเป็นเป็นเรื่องปกติ เอ่อ ทั้งต่อ ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับเรื่องปัญหาแต่ว่า
ค่ะ
ในการบริหารงานของผมผมคิดว่า ปัญหาของคนอื่นนี่ จะน้อยน้อยกว่าปัญหาของตัวเอง ปัญหาที่สำคัญก็คือผู้บริหาร ไม่สามารถที่จะ ปรับตัวไม่สามารถที่จะทำใจไม่สามารถที่จะ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองบริหารได้ตรงนี้ต่างหาก เพราะนั้นเรื่องเรื่องเรื่องการ ทำตัวหรือปรับตัวของผู้บริหารจะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากกว่า การ การ บริหารงานที่ผิดพลาดหรือหรือเกิดปัญหาครับ
ค่ะท่านแล้วในเรื่องของหลักการท่านมีหลักการในการบริหารงานอย่างไรคะท่าน
ครับผม เรื่องการบริหารงานหลักการ ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่พวกเราทุกคนจะต้องศึกษาถึงหลักการและทฤษฎีต่างๆที่ท่านผู้รู้ได้ได้คิดค้นแล้วก็มีการวิเคราะห์วิจัยมาอย่างดี
ค่ะ
ถือว่า หลักตรงนั้นเป็นหลักสำคัญที่ พวกเราในฐานะที่จะเป็นผู้บริหารต่อไปหรือเป็นนักบริหารต่อไปเนี่ย จะต้องทำความเข้าใจให้ให้ลึกซึ้ง ให้ละเอียด ทำความกระจ่าง ในหลายๆทฤษฎีหลายๆหลักการให้ได้เป็นหลักซะก่อน
ค่ะ
แล้วก็ประการที่สองหลังจากที่เราได้ หลักการหลักหลังจากที่เราได้ทฤษฎีแล้ว ความจริงแล้วเราต้องเอาตรงนั้นมาปรับให้เข้ากับสถานการณ์ที่เราจะไปบริหารในทุกที่ทุกแห่ง ตรงนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็น ความละเอียดรอบคอบซึ่งผมก็ถือว่าการบริหารนี่ ในทุกหลักที่เราต้องศึกษานั้น ก็เหมือนกับเราเป็นไข้ ถ้า ปวดหัวก็ต้องทานยาแก้ปวด
ค่ะ
ปวดหัวปวดท้องก็ต้องยาแก้ปวดท้อง
ค่ะ
ถ้าปัญหาเกิดขึ้นจากการบริหาร การที่จะเลือกหลักการบริหารต่างๆเข้ามาใช้ ในการจัดการก็ต้องต้องเลือกให้เหมาะสม
ค่ะ
เพราะนั้น หลักการบริหารที่ผมยึดผมคิดว่ามันไม่ได้ยึดตายตัวเป็นเรื่องของการบริหารตามสถานการณ์มากกว่า
ค่ะ
ถ้า ปัญหาเกิดขึ้นอย่างไรเราก็ รวบรวมสติหาข้อมูลให้ลึกซึ้ง ปรึกษาหารือกับคนที่เกี่ยวข้องให้มากที่สุด แล้วก็สรุปให้ชัดในปัญหาที่เกิดขึ้น หลังจากสรุปชัดในปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเราก็นำหลักการบริหารเข้ามาแก้ปัญหา ผมคิดว่าตรงนี้ต่างหากที่ที่น่าจะ ทำให้การบริหารงานราบรื่นรุ่ล่วงแต่อย่างไรก็ตามก็ต้อง ก็ต้อง คาดหวังว่าการใช้หลักการนั้นอาจจะ ผิดพลาดบกพร่องหรืออาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ค่ะค่ะและในเรื่องของการเป็นผู้บริหารท่านคิดว่าผู้บริหารที่ดีควรมีคุณลักษณะอย่างไรคะท่าน
เรื่องของลักษณะของผู้บริหารผมคิดว่ามีอยู่สองประเด็นที่น่าน่าจะต้องนำมาพิจารณา
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือ เรื่องคุณลักษณะเฉพาะตัว
ค่ะ
ที่เราควรจะมีเช่นความอดทน ความขยันหมั่นเพียร ความหนักแน่นมั่นคง สถานการณ์ใดก็ตามที่มาถึงตัวเราก็ต้องคิดต้องพิจารณาไตร่ตรองซะก่อน ไม่ไม่ ไม่วอกแวกหรือไม่ แสดงอาการที่ผู้บริหาร ไม่ควรจะแสดงออกมาให้คนที่เกี่ยวข้องได้ได้เห็น
ค่ะ
นี่คือคุณลักษณะที่ที่น่าจะมีเป็นเรื่องของ ลักษณะประจำตัวส่วนลักษณะที่สองก็น่าจะเป็นคุณลักษณะที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร
ค่ะ
ผมคิดว่าเราจะบริหารงานอะไรก็ตามหรือหน่วยงานใดก็ตามเรื่องแรกคงต้อง ให้มีทักษะในเรื่องของความรู้ความเข้าใจในองค์กรหรือหน่วยงานนั้นก็คือให้มีความคิดรวบยอดในการบริหารงานตรงนั้นนี่ประการแรก
ค่ะ ค่ะ
ประการที่สองก็น่าจะเป็นเรื่องของมนุษยสัมพันธ์
ค่ะ
เพราะว่าเราต้อง บริหาร โดยการมอบหมายหรือ ไหว้วานให้คนอื่นได้ทำงานแทนเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องมนุษยสัมพันธ์ในการที่จะพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้องก็คงเป็น ประเด็นที่สองที่มีความสำคัญจำเป็น ส่วนประเด็นที่ที่สาม ที่ก็มีความสำคัญก็คือหลักการบริหารที่เรา กำลังเรียนกันอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ตรงนั้นหลักคือคือทักษะที่สำคัญ ครับผม
ค่ะ ท่านคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ในการศึกษาของเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการจัดการศึกษาไทยที่จะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนคะท่าน
ผมก็ คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ฮิตฮอตเนาะ
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหน่วยงานทางด้านการศึกษาก็มีความตื่นตัวเรื่องนี้กันมาก
ค่ะ
ก็เป็นความจำเป็นที่เราจะต้องเข้าสู่อาเซียน เรื่องแรกที่พวกเราจะต้องช่วยกันในการดำเนินการก็คงเป็นเรื่องของการ ที่จะสื่อสารก็คือเรื่องภาษา
ค่ะ
ก็คงจะต้องเอาจริงเอาจังกันในเรื่องนี้เพราะว่าที่ผ่านมาการจัดการศึกษาในเรื่องภาษาเรายังอ่อนยังด้อยไม่สามารถที่จะใช้ในการสื่อสารกับกับชาวต่างชาติได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งที่มีความสำคัญ
ค่ะ
เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการเตรียมการในเรื่องของแรงงานคุณภาพที่เราจะออกสู่ ต่างประเทศ หรือแม้แต่การที่จะมีชาวต่างชาติเข้ามาอยู่ในบ้านเมืองของเรา เขาจะมาแย่งอาชีพของพวกเราเราก็คงต้องต้องเตรียมการในเรื่องนี้ ผมเห็นว่าสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเรื่องด่วนครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะท่าน
ครับผม แนวคิดสำคัญที่อยากฝาก
ค่ะ
นะครับ ก็พยายามหาหลักเอาไว้ ถ้าเรามีหลักในการทำงาน ก็เหมือนกับว่าเรามีที่ยึดที่เหนี่ยว เหมือนกับบ้านเมืองของเรามีพระเจ้าอยู่หัว เป็นหลักในการที่พวกเราจะทำเพื่อท่าน เพื่อบ้านเพื่อเมือง บ้านเมืองของเราก็มั่นคง การบริหารก็ก็ตาม ก็พยายามหาหลักยึดที่ มันตรงใจของพวกเรา เช่นอย่างผมมีหลักยึดหนึ่งในการบริหารงานก็คือ ขออนุญาตพูดเป็นภาษา บ้านเราก็แล้วกัน
ค่ะ
ภาษิตโบราณท่านกล่าวไว้ว่า อยากกินหลายได้กินท้อก้อย ก้อยคือนิ้วก้อยครับ
ค่ะ
นิ้วก้อย อยากกินหน่อยได้กินท้อโปมือ
ค่ะ
หูแม่มือครับผม
ค่ะ
มีความหมายว่า เราทำอะไรก็ตาม ขอให้ทำให้เต็มที่ ทำด้วยความมุ่งมั่น แต่อย่าหวัง มากนัก
ค่ะ
ให้หวัง เล็กน้อยเอาไว้ แต่ถ้าเราทำมากเต็มที่ไว้แล้วนี่ สิ่งที่ตามมามันดีเอง
ค่ะ
ก็คือถ้าเราหวังมากมันจะเป็นความเครียดสำหรับผู้บริหารและในการ ที่เราจะวางแผนแก้ปัญหาต่างๆ มันจะอัดแน่น แล้วทำให้เบลอทำให้ ความคิดไม่ออก ตรงนี้มันจะเป็นปัญหาส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้คือหลักที่คิดว่าอยากจะฝากพวกเราในการบริหารงาน เพื่อไม่ให้เครียดเพื่อให้เราผ่อนคลาย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็จากที่ได้ฟังท่านผอนะคะท่านได้แชร์ความรู้ประสบการณ์ให้กับพวกเราทราบนะคะก็พอที่จะสรุปประเด็นได้คร่าวๆนะคะว่า ท่านได้นำหลักการในการมาใช้บริหารจัดการให้เกิดงานประสบความสำเร็จนี้ก็พอจะสรุปได้ว่าก็คือหนึ่งก็คือท่านใช้หลักการในการ บริหารตามสถานการณ์นะคะแล้วก็ให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการนะคะ แล้วก็ใช้หลักทฤษฎีในการบริหารที่เราได้เรียนรู้มาตรงนี้มาเป็นแม่แบบในการบริหารจัดการนะคะซึ่ง ตรงนี้ท่านบอกว่าในการที่จะเป็นผู้บริหารที่มีคุณลักษณะ ที่ดีนะคะท่านบอกว่ามีอยู่ด้วยกันสามประการนะคะก็คืออันที่หนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของคุณลักษณะเฉพาะตัวนะคะคุณลักษณะเฉพาะตัวก็คือหมายถึงว่าผู้บริหารเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีความหนักแน่นอดทนไม่วอกแวกนะคะ มีสมาธินะคะมีความอดทนนะคะต่อสิ่งต่างๆนะคะอันที่สองก็คือคุณลักษณะ ในการเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีก็คือผู้บริหารจะต้องเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะในการบริหารจัดการติดต่อประสานงานต่างๆนะคะอันที่สามก็คือคุณลักษณะของ การบริหารจัดการนะคะก็คือผู้บริหารที่ดีจะต้องมีคุณลักษณะบริหารการจัดการที่ดีนะคะเป็นแม่แบบในการบริหารจัดการงานนั้นถึงจะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ในการที่จะเตรียมตัวเข้าสู่การ ศึกษาแบบที่มี แบบอาเซียนเข้ามาร่วมด้วยในช่วงนี้นะคะก็คือท่านบอกว่าเราจะต้องมีการเตรียมการอยู่ในสองเรื่องก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือ ในเรื่องของการ สื่อสารก็คือในเรื่องของภาษานะคะซึ่งจะเห็นว่าภาษาของเราตรงนี้ยังด้อยอยู่ก็คือเราต้องมีการพัฒนาตรงนี้นะคะในเรื่องของภาษาให้มากนะคะแล้วก็ที่สองก็คือในเรื่องของแรงงานนะคะซึ่ง แรงงานที่จะมีคนต่างด้าวเข้ามาแย่งงานกันทำในต่างในประเทศของเราตรงนี้นะคะก็คือเราจะต้องมีการวางแผนพัฒนาว่าทำยังไงเราถึงจะไม่ให้ต่างชาติเข้ามาแย่งแรงงานในประเทศไทยของเราไปทำกันหมดนะคะตรงนี้นะคะซึ่งก็รู้สึกว่านะคะจากที่ได้ฟังประสบการณ์ของท่านที่ได้พูดมานะคะก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติกับพวกเราเป็นอย่างยิ่งนะคะได้ทำให้พวกเราได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์ได้รับความรู้มากมายจากท่านผู้อำนวยการนะคะซึ่ง ในวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ได้เสียสละเวลามีค่านี้มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ